นี่มันหัวรถแมคโครของเรานี่เฮ้ยแล้วใครเอาหัวรถแมคโครมาวางไว้ตรงนี้นี่พี่พ่อทำอะไรอะ โอ้
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
นี่ฝนตกใส่พอด
ไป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 
ว้า
R S D J.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่พอดพี่เฟกกำลังทำอะไรอยู่อะ
ทำไม
พี่พอดกำลังปลูกต้นไม้กันอยู่หรอ
ตกมามาอยู่
ไหนดูต้นไม้ของพอสดิโอ้โหเขียวชอุ่มเลย วันนี้พอสเฟียสจะมาเล่นอะไรดีนะ
ลูกโป่งลูกโป่ง
ลูกโป่งเหรออยู่ไหนอะคะลูกโป่งพอสอยู่ไหน
ดูนี่ดูนี่
นั่นไงนั่นไงพี่พอสเฟียสกำลังทำอะไรอะ ไหนดูสิอะไรอะ
เอา
อุ้ยนี่มันหัวรถแมคโครของเรานี่เฮ้ยแล้วใครเอาหัวรถแมคโครมาวางไว้ตรงนี้นี่พี่พ่อทำอะไรอะ
นี่สีเขียวสีเขียว
ไหนลองเป่าดูดิ เป่าไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ออกเลยพี่พอส เอ้าเฟียสก็จะเป่าเหมือนกัน อุ้ยพี่พอสพี่เฟียสเป่าได้เป่า
ไม่ได้น้ำน้ำต้มน้ำ
อ๋อจะเอาลูกโป่งไปใส่น้ำเหรอ
ใส่น้ำหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราจะเอาน้ำตรงสระน้ำอ่ะมันใส่ไม่ได้พี่พอสพี่เฟียส
ได้
ต้องใช้ก๊อกน้ำ
กับน้ำ
มาเรามาใส่น้ำกันดีกว่าพี่พอสไม่ต้องเป่าแล้วมันเปลืองแรง <laughs> เป่าไม่ขึ้นหรอกอย่างนั้นน่ะ อ้าวพี่เฟียสจะเติมน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เรามาทำลูกโป่งน้ำกัน ชึบ เปิดน้ำเลยพี่เฟียส เฮ้ยว้ายพี่เฟียสพี่เฟียสลง ได้แล้วหนึ่งลูกปิดน้ำปิดน้ำ อ่ะเนี่ยได้แล้วหนึ่งลูกนะโอ้ย
แล้วลูก
เดี๋ยวมามัดให้เดี๋ยวมามัดให้ให้มามัดก่อน อ่ะพี่เฟียส พี่เฟียสได้แล้วหนึ่งลูกเดี๋ยวเราเอาไปวางไว้ตรงถังรถแมคโครของเราเลยนะนี่ไงพี่เฟียสอยู่ตรงนี้ นี่พี่เฟียสมาวางไว้ตรงนี้เลยครับว้ายทำเบาๆสิเดี๋ยวมันก็แตกก่อนพอดีอะครับ
เช็ดเช็ด
อ่ะ ลูกที่สองนะครับลูกที่สองเปิดน้ำได้ว้าย เฮ้ยมันจะแตกใส่ไหมอะเฮ้ย ได้แล้วหนึ่งลูก
ไปพัด
ลูกนี้ใหญ่กว่าลูกที่แล้วอีกนะพี่เฟียสโอ้ยพี่เฟียสอุ้มไหวไหมอะ มันหนักไหม หนักไหมพี่เฟียส
ด้วยค่ะ
อ่ะสู้ๆอู้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปพัด
ให้เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลยโอ้โห
ไปพัดไปพัด
ใส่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 ว้าย เอามาใส่ในรถแมคโครเลยนะ
ว้าว
ต่อไปตาพี่พอสนะ
ว้าวว้าว
โอ้
ว้าว
ย
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่
ได้แล้วได้แล้ว เอาอุ้มไปวางไว้ที่เดิมเลย
ไปไปไป ไป ไป
ได้เปล่าได้เปล่า อ่าพี่พรอุ้มไป
ใหญ่ใหญ่ไป
เอาไปเอาไป อ่าพี่พรอุ้มแล้วโอ้ยมันรอดค่ะพี่พรไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
ใคร
มาพี่พรอุ้มมาไหวเปล่า มามามา โอ้ยอย่าเพิ่งทำเขาแตกว้า
โอ้ยอุ้ยจะเสา
เฮ้ย
แตกแตก
เราเจอตัวอะไร
เสา
อุ้ยในลูกโป่งมีไดโนเสาร์ด้วยเพื่อนๆโอ้ไดโนเสาร์สีเขียว อ่าต่อไปเป็นลูกโป่งน้ำสีสันนะคะพี่เฟียสเปิดน้ำเลยเปิดเบาๆหน่อยสิลูก เฮ้ย เฟียสเปิดแรงไปไหมเนี่ย
ไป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 เอาเอา
ว้าย เอ้ยอ่าเร็วๆช่วยกันเก็บลูกโป่งน้ำหน่อยแล้ว มามาเริ่มต้านทานแรงน้ำไม่ไหวแล้ว เร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะช่วยเอาลงแล้วเร็วเอาลงเอาลง เร็ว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 
มีมีมีสีขาว
มีหลายสีเลยอะครับ
ใช่มีมีมี
มามาพี่พอดเอาช่วยกันเอาลงกันเร็วดิ เอาลงดิเอาลงแล้วเราจับลง งึม งึม อ่าลงหมดแล้วโอ้โห พี่เฟียนลูกต่อไปเปิดน้ำเลย มา
โอ้โห
โอ้โห แต่ว่ามันแตกนะ คราวนี้จะเอาใหญ่ๆเลยนะเพื่อนๆโอ้โห มันเริ่มได้ไม่ไหวแล้วเฟียน โอเคได้แล้ว
โอ้ย
แตกเลย นี่ไงนี่ไงพี่เฟียส เราเจอไดโนเสาร์ด้วย ได้ไดโนเสาร์หนึ่งตัวเดี๋ยวดูดิ ไดโนเสาร์สีชมพูซะด้วยนะคะเพื่อนๆไหนดูซิสีชมพูเหรอโอ้ลูกโป่งสีชมพูมันยังเหลืออยู่ตรงนี้นะแต่มาว่ามันแตกแล้วพี่พอสทิ้งไปดีกว่า
มีเสียผู้
ตอนนี้หมาม้าเตรียมลูกโป่งให้พอสเฟียสเยอะมากเลยนะคะดูดิมีหลายลูกเลย พี่พอสพี่เฟียสรู้หรือเปล่าว่าในลูกโป่งน้ำเนี่ยข้างในอ่ะมีของเล่นด้วยนะ
มีเรื่องอะไร
เอางี้ละกันหมาม้าจะให้พี่พอสกับพี่เฟียสมาเจาะลูกโป่งน้ำนี้โอเคเปล่า แล้วเราจะใช้อะไรเจาะกันดีอะครับ
ใช่ไหม
ไม้เหรอเอ๊ะเราจะหาไม้มาจากไหนดีเนี่ย พี่พอสหาไหม
ไม่นี้ ไม่นี้
มีไหมอะไม้อะ
ไงไม่นี้
ไม้อันนี้เหรอไหนดูซิไม้เนี่ยอุ้ยมันต้องไม้แหลมๆนิดนึงนะมันถึงจะเจาะลูกโป่งได้ครับ
ได้
ไหนลองเจาะดูดิเจาะได้ปะวะ เออเจาะเลยเจาะเลย <laughs> เจาะได้เปล่าหรือว่าเราใช้เนี่ยหัวรถแมคโครเจาะก็ได้นะ ไหนมาลองเจาะดูดิพี่ลองเจาะดูดิ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ ยายยายยายไม่ได้
ได้เปล่า ไม่ได้เลยเหรอ
เล็ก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 
ทำยังไงดีนะ เอ๊เดี๋ยวมามาช่วยหาไม้ก่อน นี่เอามาเลยลูกนึงเดี๋ยวเราเอามาเจาะกันนะครับ
เริ่มเริ่ม
อ๋ออันนี้สีส้มนี่มันแตกแล้วรั่วหมดแล้ว โอ้ยอะไรอ่ะพี่พอส
ยกยกด้วย
โอ้ มันไม่แตกเลยเหรอ อุ้ย อุ้ยอ้าว
ไม่ได้ไม่ได้
ช่วยกันยกลูกโป่งน้ำนะครับอุ้ย โอ้ลูกโป่งน้ำอึดและทนมากไม่แตกเลย
โอ้
อุ้ยพี่เฟียส ลูกโป่งน้ำมันรั่วเหรอ อุ้ยเป็นน้ำพุเลยอะดูดิ
แจ๊กแจ๊ก
ดูดิเป็นน้ำพุเลย
มันไม่แตกเลย
นี่ฝนตกใส่พอส ฝนตกใส่พอสเลยอะ
ไม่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 ได้
ตายแล้วพี่พอสจะทำยังไงดีอะให้ลูกโป่งมันแตกอะครับฮึบ
โอ้ ไปไปอีก
นี่รดน้ำต้นไม้ โหสูงมากเลย
จมจมจม
โอ้
จมจม
เออโอ้ย โอ้ย อ่ะลงมา เอาลงมาลงมา
ไม่ได้ไม่ได้
มามาว่าเราจะต้องใช้ของแหลมๆแล้วล่ะ
นี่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 แหละแหละแหละไป
อันนี้มันไม่แหลมเลยพี่พอสเราใช้อะไรดีนะ
ใช่นี่ครับ ส้ม
ใช้ส้อมได้เหรอพี่พอส
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาม่าจะลองไปหาส้อมดูนะ
กูจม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 
อ่านี่ไงนี่ไงส้อม <laughs> โอ้
เย้
ว้า อ่าต่อไปตาพี่เฟียสนะ ได้เปล่า โอ้
ไปไปไป
โอ้ โอ้
ไม่ไม่
อุ้ยโอ้
ไม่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 มี
เฮ้ยพี่พอสเจออะไร โอ้มีไดโนเสาร์อยู่ในลูกโป่งน้ำด้วย เย
ตัว้ตัวตัวตัวอะไรนะ
ไดโนเสาร์ไงพี่พอส
เสียเสียผู้
มีหลายตัวเลยตรงนี้ก็ใช่ นี่ไดโนเสาร์สีน้ำตาล ไหนมาดูในน้ำซิเผื่อว่าเราจะเจอไดโนเสาร์อีกนี่ไงเจอไดโนเสาร์สีแดงด้วย มีสีอะไรอีกอ่ะอุ้ยมีหลายตัวเลยอ่ะนี่ไงตัวนี้อีกตัวนึง มาวางไว้อยู่กับเพื่อนเลย นี่
เอ
นี่ไงพี่พอสพี่เฟียสเราได้ไดโนเสาร์ครบแล้วครับอุ้ยมีหลายตัวเลย
ตัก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 น้ำผม
เอาลูกโป่งวางไว้ด้วยนี่ อุ้ยตักน้ำใส่ลงไปเลย
เจ๊เจ๊กัน
ว้าว
ไม่น้ำ
เฮ้ย
น้ำ
เฮ้ย อุ้ยพี่พอสพี่เฟียสว่ายน้ำในอ่างแมคโครเหรอ มามาว่าตอนนี้ได้เวลาพี่พอสพี่เฟียสไปอาบน้ำแล้วนะครับ
อาบน้ำ
ไปเราไปอาบน้ำกันดีกว่า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย